บานแล้วจ้าสำหรับกลีบมะเฟืองนะคะ ดอกจะคล้ายๆแอตโตเลย เป็นดอกสีเหลืองแบบนี้นะคะ ต้นนี้บานได้สามวันแล้วนะทุกคน ก็ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะยังบานอยู่ไหมนะคะ นี่ลักษณะของกลีบดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆดอกแอตโตเนาะ ต้นน้องก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ต้นน้องไม่ค่อยสวยนะทุกคนนี่ มีปัญหาแบบนี้นะ ก็น่าจะเป็นที่สายพันธุ์แล้วก็แดดไม่พอนะคะ ส่วนต้นนี้เราเอาออกแล้วเอาอีกนะทุกคน เขาไม่ยอมตายนะ มันอยู่ในนี้นะคะ ทุกคนนี่พักพวกของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ดูที่โคนต้นนะ ช่วงเล็กๆเขาไม่ค่อยโดนแสงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปเลยเนาะ ก็ตามอายุของต้นด้วยเนาะ ประมาณนี้นะคะ พามาดูดอกเนาะ ที่บ้านใครมีก็คอยสังเกตนะคะ อาจจะออกก็ได้นะคะ ช่วงนี้